คลิปนี้พาทำน้ำสลัดนะคะ น้ำยำใหญ่หรือน้ำสลัด จะใช้กับสลัดก็ได้ จะใช้เป็นมายองเนสก็ได้ แต่ทำแบบโบราณนะคะ ส่วนประกอบต่างๆตามนี้เลยค่ะ ใช้น้ำตาลทราย 80 กรัม น้ำส้มสายชู 60 กรัม กะทิใช้หัวหัวหน่อยนะคะ ของเราใช้เป็นกะทิสด ท่านใดจะใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้ค่ะ 300 กรัม เกลือป่น 5 กรัม ไข่แดงต้มสุก 5 ฟอง นำส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในโถปั่น ไข่แดงต้มสุก 5 ฟอง น้ำตาลทราย 80 กรัม น้ำส้มสายชู 60 กรัม หัวกะทิ กะทินะคะ 300 กรัม เกลือป่น 5 กรัม เททุกอย่างรวมกันเรียบร้อยแล้วนำไปปั่นจนละเอียดค่ะมายองเนสตัวนี้เป็นมายองเนสไข่สุก จะใช้ทาขนมปังได้ค่ะ จะใช้กับสลัดผักสดหรือสลัดบาร์สลัดผลไม้ได้หมดเลย แล้วก็เก็บได้นานค่ะใช้ไฟกลางๆกระเดียดไปทางอ่อนแล้วหมั่นคนค่ะ สักครู่ก็จะดีแล้วค่ะ ให้เขาเป็นสายอย่างนี้ไม่ขาดก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเย็นแล้วเขาจะข้นขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง พักให้เขาเย็นก่อนเดี๋ยวจะพายำใหญ่นะคะ จะพาทำยำใหญ่นะคะ พักให้เขาเย็นแป๊บนึงและนี่คือเครื่องทั้งหมดเขานะคะ เครื่องยำใหญ่ของเราจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีผักเราจะแยกไว้เป็นส่วนเนาะ ดูผักก่อนนะคะ จะมีแครอทปอกเปลือกแล้วนำไปแช่น้ำให้เขามีความกรอบอะค่ะ แช่น้ำเย็นๆนะ แตงกวาแครอทปอกเปลือกเสร็จแช่น้ำก่อน แช่น้ำเย็นไว้แล้วเราก็เอามาหั่นเขาจะกรอบ มีมะเขือเทศ มีต้นหอม มีหอมใหญ่ วันนี้หอมใหญ่ไม่มีนะ เราก็จะใช้เป็นต้นหอมแทนที่จริงใส่ต้นหอมได้ใส่หอมใหญ่ได้นะคะ มีผักชี ผักกาดแก้ว ผักสลัด ผักกาดขาว ผักเขาจะมีหลายอย่าง นี่เขาเรียกว่ายำใหญ่ใส่สารพัดค่ะ ต่อมาจะเป็นหมูนะคะ จะเป็นหมูนะ หมูหรือไก่ แล้วแต่ที่เราชอบ วันนี้เราจะใช้เนื้อไก่ ใช้หูหมู หูหมูล้างสะอาดทำความสะอาดขยำเกลือเรียบร้อยแล้ว ต้มพร้อมกันค่ะ เกลือลงไปนิดหน่อยแล้วก็ต้ม หูหมูล้างสะอาด ไก่ล้างสะอาด ต้มด้วยกัน แต่เอาไก่ขึ้นมาก่อน หูหมูต้มต่อจนกว่าเราจะได้ความสุกที่เราต้องการนะ ไข่ต้มสุก ไข่ต้มสุก ถั่วลิสงทุบก่อนลงค่ะ ถั่วลิสงต้องทุบก่อนลงนะคะ มีเพียงเท่านี้แล้วค่ะ คุณจะใส่กุ้งหรือจะใส่เนื้ออย่างอื่นๆลงไปก็ได้ นี่คือยำใหญ่ใส่สารพัด อร่อยค่ะ ลองชิมด้วยกันนะคะ ลองไปทำชิมดูนะคะ อร่อยมาก สูตรนี้จะเป็นมายองเนสแบบโบราณ ทำสุกแล้วแล้วเก็บได้หลายวันค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย